ซึ่งการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ย คนนิยมเอามาลดน้ำหนักกันเยอะแล้วมันก็ได้ผลใช่นะคะ บางคนคือออกกำลังเน้นออกกำลังกายน้ำหนักก็ลงค่ะ น้ำหนักก็ลงแต่ว่าต้องดูว่าอะไรลงนะคะ ต้องดูว่ากล้ามเนื้อลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่เราชั่งตาชั่งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอะไรลง มันไม่ได้บอกว่าไขมันลง หรือว่า กล้ามเนื้อลงใช่ไหมคะ เราก็จะ ดีใจที่น้ำหนักลงนะคะ แต่ว่าถ้าจะชัวร์เลยเราต้องไปวัดเครื่อง อที่มันสแกนร่างกายได้เลยว่าไอ้ที่ลงนี่คืออะไรนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยมันมันดีตรงที่ว่ามันช่วย burn แคลอรี่นะคะ ก็คือเผาผลาญแคลอรี่ จริงๆแบบทุกแบบเนี่ยก็คือช่วยช่วยหมดไม่ว่าจะเป็น แบบ bodyweight ก็ช่วยนะคะ แบบยืดเหยียดก็ช่วย แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า cardio เวลาออกอะเหงื่อมันจะออกเยอะ แล้วเราก็จะเข้าใจว่ามันอะเป็นไขมันละลายออกมา <laughs> ใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ที่ออกมาไม่ใช่ไขมันนะคะ นั่นเป็นน้ำนะคะในร่างกายของเรานะคะ ที่มันไหลออกมาก็คือเหงื่อ ก็คือการสูญเสียน้ำนั่นเองเนี่ยฉะนั้นเวลาที่เราออกกำลังกาย เราก็ต้องมีน้ำเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ไขมันนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกหนักมากแบบว่าถึงขั้นแบบว่า เออ เขาเรียกว่าอะไร อ่า หักโหมากอ่ะก็คือแบบว่าโอเคมันอาจจะไปถึงจุดที่ว่าถึงไขมันได้ แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันอันตรายเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ตลอดชีวิตเรานะคะ จริงๆการออกกำลังกายที่ดีคือการที่เราสามารถทำได้ตลอดชีวิตของเรา ก็คือทำให้มันเป็นกิจกรรมอดิเรกทำให้มันเป็นสิ่งที่ อ่า เราก็สนุกไปกับมันด้วยอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายแล้วแบบจะต้องแบบ ออกกำลังกายอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย หรือว่าแบบ ไม่ชอบเลยออกกำลังกายอะไรเงี้ย แบบเนี้ยมันจะ ทำได้แค่ระยะหนึ่งนะคะ แต่มันจะไม่ได้เป็นไปตลอดชีวิตของเรานะคะอันนี้โค้ชไอรอนฝากไว้เนาะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนออกกำลังกายเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเหมือนกับ เราตื่นขึ้นมาเราแปรงฟันเราอาบน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกันเรา ก็ที่จะ ฝึกตัวเองว่าในอาทิตย์หนึ่งเราก็อาจจะออกกำลังกาย วันเว้นวันก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้